สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมปรับจิตวิญญาณสู่ความมั่งคั่งนะครับ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบในด้านของจิตวิญญาณนะครับ หรือสร้างพลังจากภายใน หรือกฎแรงดึงดูด คลิปนี้เหมาะกับคุณครับ และนี่เป็นเวิร์กช็อปวันที่สามนะครับ หากคุณเนี่ยพลาดนะครับ ในเรื่องของเวิร์กช็อป Day หนึ่ง Day สอง ให้ไปที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับ Playlist โปรแกรมปรับจิตวิญญาณนะครับ คุณก็จะสามารถตั้งแต่ Day หนึ่ง Day สอง วิธีการนะครับก็คือไล่ทำแบบฝึกหัดนี้ตั้งแต่ Day หนึ่ง ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ และ Day สาม นะครับของเรานะครับ เวิร์กช็อป Day สาม นี้เราจะให้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณเคยได้รับมาในอดีตตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ย้ำนะครับ เคยได้รับมาแสดงว่ามันผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กจนโตคุณมีอะไรบ้างที่คุณเคยได้รับมา ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่คุณพูดเนี่ยอาจจะใช้นะครับ physical ด้านร่างกายของคุณจับที่ขมับนะครับนะหรือว่าจะจับหัวใจก็ได้ หรือจะกอดตัวเองก็ได้นะครับ ให้มีภาษากายที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราพูด และสิ่งสำคัญนะครับ ทุกครั้งที่โอป้าให้คุณทำเวิร์กช็อปจะต้องมีอารมณ์ร่วมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างโอป้ากอดตัวเองแบบนี้ก็ได้นะหรือตัวเองจะแบบนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเนาะโอป้าขอเป็นกุมขมับแล้วกันนะครับ ขอบคุณพ่อที่เคยซื้อยาคูให้กับฉันตอนเลิกเรียน ฉันอร่อยมากๆเลย ขอบคุณแม่ที่จ่ายค่าเทอมให้กับฉันทำให้ฉันเนี่ยได้มีการศึกษาที่ดี ขอบคุณขนมปังปิ้งของอาจารย์นะ ที่เคยเอาให้ฉันกิน ฉันอร่อยมากๆในวันนั้น ขอบคุณเหรียญทองที่ฉันเคยได้รับตอนที่ฉันเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ฉันประสบความสำเร็จมากในตอนนั้น ขอบคุณขอบคุณ ฉันเนี่ยขอบคุณนะ ที่แม่เนี่ยทอดไข่เจียวแสนอร่อยมาให้กับฉัน ฉันอร่อยมากๆในวันนั้น ขอบคุณ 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 ฉันขอบคุณพ่อที่ทำไก่นึ่งแล้วก็พะแนงไก่ให้ฉันกิน ตอนเด็กๆ ฉันจำได้ว่าฉันอิ่มแล้วฉันรู้สึกร่ำรวยมากๆ ขอบคุณ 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 คุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่มันเคยผ่านมาในอดีตจนปัจจุบัน และตามด้วยคำว่า ขอบคุณ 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 ให้คุณนะครับ ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณเคยได้รับมา คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งที่มั่งคั่งและร่ำรวยที่สุดก็คือ ความรู้สึกเติมเต็ม แน่นอนครับ วันนี้เราจะเติมความรู้สึกเติมเต็มกับจิตของเรานะจิตใจของเราต้องการการเติมเต็มครับ เพราะว่าจิตใจของเราสามารถดึงดูดทุกอย่างตามที่มันเติมเต็มได้ โดยไม่มีอดีต ปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะฝึกกันครับ เติมเต็ม คุณจะทำตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ และแน่นอนครับสำหรับ workshop Day สี่พบกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ